สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูชมนะคะ ในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาเรียนภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ ซึ่งเราก็จะใช้ควบคู่กันใน2เล่มนี้ แต่ก่อนที่เราจะมาทำแบบฝึกหัดตรงนี้ได้นะคะ เราก็จะต้องมาศึกษาเรียนรู้ในแต่ละบทของเล่มนี้ก่อน เด็กๆพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยในบทที่1นะคะเปิดมาเลยนะปึ๊บปึ๊บ ในบทที่1มีชื่อเรื่องว่า น้ำใส บทที่1นะคะบทที่1ชื่อเรื่องว่าน้ำใส น้ำใสคือใครน้ำใสก็คือเด็กผู้หญิงคนนี้นี่เอง เขาเป็นใครเขามาจากไหน แล้วมีความเกี่ยวข้องกับบุคคลในภาพนี้ซึ่งก็คือภูผายังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้กันนะคะ เด็กอ่านตามคุณครูเลยนะบทที่1น้ำใส มา รู้จักคำนำเรื่อง รู้จักคำนำเรื่อง คำแรกนะคะดูภาพไปด้วยแล้วก็อ่านสะกดคำไปด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆอ่านไปช้าๆทบทวนเนื้อหาทบทวนความรู้การสะกดคำต่อยอดจากป.1 ก่อนนะคะ คำแรกนะคะโบ บโอโบ บโอโบ ไข่ ขอไอไข่ไม้เอกไข่ ขอไอไข่ไม้เอกไข่ก็เป็นภาพไข่นะคะ ภาพนี้ค่ะเล้า ลอเอาเราไม้โทเล้า ลอเอาเราไม้โทเล้าก็คือเป็นที่ไว้สำหรับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เล้าเป็ดเล้าไก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปค่ะ เขากำลังเทน้ำราด คำว่าราดรอเรือนะคะต้องหันลิ้นด้วยนะราดรออาดอราด รออาดอราดค่ะ ภาพต่อมานกตัวนี้นะคะกำลังบินนะคะสะกดว่าบออินอบิน บออินอบิน อวัยวะที่ใช้ในการบินก็คือ ปีกถูกต้องค่ะปออีกอปีก ปออีกอปีก ต่อไปค่ะเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังยิ้มคำนี้อ่านว่ายิ้มนะคะ สะกดเลยยออิมอยิ้มไม่โทยิ้ม ยออิมอยิ้มไม่โทยิ้ม แล้วก็ภาพต่อไปค่ะ มอง มอองอมอง มอองอมอง เด็กผู้ชายยกมือกำลังไหว้นะคะคำนี้อ่านว่าไหว้สะกดว่าหอวอไอไหว ไม้โทไหว้ หอวอไอไหวไม้โทไหว้ รูป รออูปอรูป รออูปอรูป แคร่ คอรอแอแครไม้เอกแคร่ คอรอแอแครไม้เอกแคร่ แล้วก็ภาพนี้ค่ะถ้วย ถออัวยอถวยไม้โทถ้วย ถออัวยอถวยไม้โทถ้วย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆพยายามออกเสียงการสะกดคำให้ชัดเจนนะคะเวลาเราไปเจอคำอื่นๆเราจึงจะสามารถสะกดตามได้แล้วอ่านออกได้นะคะ มาต่อหน้านี้เลย ภาพนี้นะคะก็คือภาพตะกร้า ตออะตะ กอรออากราไม้โทกล้าตะกร้า ตะกร้า อันนี้ค่ะผึบผับ ผึบผับพออึบอพึบไม้เอกผึบ พออะบอพับไม้เอกผับ ผึบผับ สีแดง สีแดงสออีสีดอแองอแดง สีเขียวสออีสีขอเอียวอเขียวสีเขียวลืมหรือยังคะเออียอรวมเรียกว่าสระเอียนะคะเด็กๆอย่าสับสนนะสระเอียสระเอือนะคะ ต่อไป ผู้หญิง ผู้หญิงผออูผูไม่โทผู้หอยออิงอหญิง ผู้หญิง หลังคาเห็นลูกศรตรงนี้ไหมคะเขาชี้ที่หลังคา หอลออะงอหลังคออาคาหลังคา ภาพนี้ใครเคยกินบ้างน้ำหวาน น้ำหวานนออำนำไม้โทน้ำหอวอานอหวาน น้ำหวาน แล้วก็น้ำแข็ง นออำนำไม้โทน้ำขอแอะงอแข็งไม้แต่คูไม้แต่คูตัวนี้นะคะก็คือมาจากสระแอะที่มีตัวสะกดเข้ามาแล้วสระแอะ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นไม้ไต่คูเด็กๆจำรูปสระแอะได้ไหมคะ มีสระแอแล้วก็สระอะตามหลังอันนี้เรียกว่าสระแอะเมื่อมีตัวสะกดเข้ามาสระแอะตัวนี้นะคะก็เลยเปลี่ยนมาเป็นไม้ไต่คูนั่นเอง น้ำแข็ง ต่อไปค่ะน้ำแข็งกด นออำนำไม้โทน้ำขอแอะงอแข็งกอโอดอกดน้ำแข็งกด น้ำแข็งใส น้ำแข็งใส ใสตัวนี้นะคะใช้ไม้มลาย ทำไมถึงใช้ไม้มลายก็คือมันเป็นการที่เอาก้อนน้ำแข็งมาใส มาถูกับใบมีดมาปั่นกับใบมีดให้มันละเอียดเป็นผงแบบนี้นะคะเรียกว่าน้ำแข็งใส แต่ถ้าเป็นใสไม้ม้วนอันนี้คือมันใสจนมองทะลุไปเห็นสิ่งต่างๆเหมือนเวลาเรามองผ่านแก้วผ่านขวดนะคะความหมายต่างกันดังนั้นเด็กๆจำด้วยนะคะถ้าน้ำแข็งใสที่เป็นน้ำหวานแบบนี้ใช้ไม้มลายเก่งมากค่ะ ต่อไป ไม้เสียบ ไม้เสียบมอไอไม้ไม้โทไม้สอเอียบอเสียบไม้เสียบเนี่ยเขาชี้ลูกศรเขาชี้มาที่ไม้นะคะเรียกว่าไม้เสียบ แล้วก็ลูกศรนี้ชี้มาที่เท้าทหารคนนี้กำลังย่ำเท้า ยออำยำไม้เอกย่ำทอเอาเทาไม้โทเท้าย่ำเท้า แล้วก็ภาพนี้ค่ะภาพสุดท้าย กระติก กระติกกรออะกระตออิกอติกกระติกโอเค เด็กๆสะกดทันคุณครูไหม โอ้หรือบางคนอ่านเก่งไปก่อนคุณครูแล้วอ้าวคราวนี้เรามาดูหน้าต่อไป
ใบโบกใบบัว ใบโบก